สวัสดีครับ วัชรินทร์รถไถมือสองนะครับ วันนี้นะครับมีรถบ้านนะครับมานำเสนอ1คันนะครับ รุ่น L3608SP นะครับ ปี 57 นะครับ ชั่วโมงการใช้งานแค่ 990 ชั่วโมงนะครับ รถคันนี้นะครับ พอดีว่าเจ้าของนะครับขายลอตเตอรี่ไม่มีเวลานะครับ เลยอยากปล่อยนะครับ อุปกรณ์ที่ได้นะครับจะเป็นอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ใบดันหน้าและก็ผานพวนนะครับผม ครับมา เห็นไกลๆแล้ว ผมจะพามาเดินเดินไปดูรอบคันครับ ใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับ รถบ้านๆนะครับ ที่เราไปจับมานะครับเนี่ย นะครับ ผมให้ดูรอบนอกก่อนนะครับ ให้ดูเก็บใหม่นะครับ นี่ครับเป็นผานพวนนะครับ ตัวนี้ นี่ครับรถแห้งดีมากเลยครับ ที่ผมตอนที่ส่งรูปมาให้นะครับ โอ้ผมบอกว่าโอ้เจ้าของเนี่ย รู้สึกทำความสะอาดดีนะครับรักษาดูแลรักษารถดีนะครับ นี่ครับรอบๆคันก่อนเนาะเนี่ยครับสวยๆเลยนะครับ รถ10 ปีที่ว่าขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เนี่ยการรักษามาครับ ผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่ครับดูเสียงนะครับ เดี๋ยวจะยกไอ้ใบด้านหน้าให้ดูนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผ่านหลังนะครับผม รถยังนะครับเสียงแน่นมาก นี่ครับ พาเข้ามาดูข้างหน้านะครับ โอ้แต่รถเสียงแน่นมากครับ นี่ครับ โอเค ครับ มาครับ ฟังเสียงเนาะแน่นๆเลยครับยอมรับเลยครับผมเข้าไปตอนแรกก็สตาร์ทดูโอ้โหผมรู้สึกว่าเจ้าของเขาแบบใช้งานไม่ค่อยหนักเนาะ โอเคครับมาครับดูรถ ผมเปิดราคาอยู่ที่นะครับ 328,000 บาทนะครับ เครื่องแน่นๆแบบนี้นะครับถ้าเกิดอยากทดลองขับนะครับสนใจติดต่อได้นะครับมาทดลองขับได้ที่ ร้านวัชรินทร์รถไถมือสองนะครับหน้าวัดหนองยายบุตรนะครับตำบลบ้านตาล อำเภอบำเหน็จนรงค์นะครับจังหวัดชัยภูมิ เบอร์โทรที่ร้านนะครับ 0962570424 หรือ LINE นะครับอันเดียวกันเลย 0424 นะครับ น้องแบมนะครับจะเป็นคนรับสายและตอบไลน์นะครับ หรือโทรหาผมโดยตรงเลยนะครับ 0818533409 นะครับ TikTok ของเรานะครับ อยากไปดูนะครับรีวิวน่ารักน่ารักจากน้องแบมนะครับ ก็แอดวัชริน 3110S นะครับ ช่อง YouTube นะครับ วัชรินทร์รถไถมือ2ขายรถไถมือ2 Facebook วัชรินทร์รถไถมือ2นะครับ เนี่ยครับ รถบ้านๆเครื่องแน่นๆนะครับ หลังแห้งๆนะครับ ช้าเดี๋ยวมีคนเอาไปก่อนนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ